สวัสดีครับ แม็กโตออโต้คาร์ครับ วันนี้มาให้ชมกันถึง 2 คันด้วยกันกับ Camry ครับ เป็นรุ่น Minor Change แล้วนะ ตัวด้านขวาสีขาว ตัวนี้ก็คือ Camry 2.5 Premium Minor Change ครับผมและก็ด้านนี้สีแดงสวยสดใสเลยครับ กับตัวของ Camry 2.5 HEV Premium นะครับผมคันนี้ปี 2021 และนี่ปี 2022 มาชมกันเลย มองเผินๆ เหมือนไม่ต่าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับในคลิปนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งกริ๊งไว้ด้วยนะ สำหรับในตัวนี้ครับ สีขาวนะ Camry 2.5 Premium ครับ ราคามือ 2 นี่น่าใช้เลยครับ ตอนนี้ 829,000 บาทครับ แล้วก็ในตัวของ Camry 2.5 HEV Premium 879,000 บาท rate ผ่อนไม่หนีกันมากคุณผู้ชมนะครับ ตีซะอยู่ประมาณ 15,000 บาทถึง 16,000 บาท เอาล่ะ พอมันเป็นในเรื่องของความใกล้เคียงกันขนาดนี้แล้ว แบบไหนล่ะที่มันเหมาะนะครับ แบบไหนที่เราควรจะตัดสินใจได้ อันนั้นคุณผู้ชมตั้งธงไว้ก่อนเลยว่าอยากได้รถแบบไหนนะครับ คนที่เลือก Camry แน่นอนว่าจะต้องเป็นชอบในเรื่องของดีไซน์ ชอบในเรื่องของ performance อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของความคุ้มค่า เน้นภาพลักษณ์ในเรื่องของความหรูหรานะครับผมถ้าเกิดว่าอยากได้ในเรื่องของความประหยัดนะครับ ผมก็แนะนำเลยว่าตัวของไฮบริดตอบสนองได้ดีจริงๆนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 20 บวกลบได้เลยนะ ตกละกิโลละกว่าๆคุณผู้ชมก็ถือว่าได้ในเรื่องของความคุ้มค่านะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำมันล้วนนะครับวันนี้ก็อัตราการบริโภคน้ำมันนะครับผมอยู่ประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าก็ทำได้ไม่เลวนะสำหรับในเรื่องของการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับของทั้งคู่ แต่อีกจุดหนึ่งนะครับที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ชอบในตัวของน้ำมันล้วน มันมีเหตุผลตรงนี้ด้วยนะครับลูกค้าบางคนอยู่ไกล ลูกค้าบางคนอยู่ต่างจังหวัดอยู่เหนือ หรืออะไรอย่างเงี้ยในพื้นที่ที่ในเรื่องของการดูแลรักษาหรือศูนย์บริการในตัวของไฮบริดค่อนข้างน้อยนะครับเข้าใจว่ามีกำลังทรัพย์ แต่มันไม่มีศูนย์หรือกังวลในเรื่องของการดูแลหลังการขายต่างๆ เขาก็จะเลือกในตัวของน้ำมันล้วนไปใช้งานนะครับส่วนในเรื่องของใครที่แบบอยู่กรุงเทพหรืออะไรยังไงก็ชอบในเรื่องของความประหยัดอยู่แล้ว ก็ตัดสินใจตัวไฮบริดได้ไม่ยากมันก็มีตรงจุดนี้ด้วยเล็กๆ น้อยๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของหน้าตานะครับก็ต้องบอกเลยว่าหล่อด้วยกันทั้งคู่นะครับผมสปอร์ตด้วยกันทั้งคู่ให้หน้าตามานะครับดูคันสีขาวก่อนตัวนี้เป็นขาวมุกนะครับตัวน้ำมันล้วนนะหน้าตาตัวนี้ยังไม่ได้เป็นโครเมียมนะครับถ้าเป็นโครเมียมก็จะเป็นในส่วนของตัวไฮบริดนะครับนี่ตัวนี้มานะครับได้โครเมียมมากระจังหน้าก็จะต่างกันสักเล็กน้อยนะครับนี่เป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นตัวโครเมียมแซมเข้ามา ส่วนภายในบอกเลยว่าแทบไม่ต่างกัน เหมือนกันเลยนะครับก็ได้เป็นตัวเบาะดำ insert ต่างๆ ก็ปรับ mood tone มาให้มันมีความเป็นสีดำมากยิ่งขึ้นนะครับพวงมาลัยด้านหลังก็มี paddle shift เหมือนกันเลยนะครับตัวหลังคานะครับซันรูฟก็ให้มาด้วยกันทั้งคู่แล้ว เอาเป็นว่านะครับผมถ้าความแตกต่างหลักๆ ผมมองว่ามันอยู่ที่เรื่องของการใช้งานมากกว่า เรื่องของการใช้งานแล้วก็เรื่องของการดูแล หลังการขายนะนี่นะครับผมถ้าเกิดว่าชอบในเรื่องของตัวน้ำมันล้วนคือบางคนชอบน้ำมันล้วนอย่างเดียวชอบแบบขับในตัวน้ำมันล้วนอยากแต่งเพิ่มอยากอะไรเพิ่มผมก็มองว่าไอ้ตัวน้ำมันล้วนมันจะตอบโจทย์มากกว่านะครับผมก็จัดในรุ่นนี้ไปนะครับผมส่วนคนที่เน้นในเรื่องของความประหยัดหน่อยนะเน้นในเรื่องของความแรงความเงียบไปด้วยนะครับผมก็ต้องกลับมาคบกับในตัวของไฮบริดครับผมสวยด้วยกันทั้งคู่อย่างนี้ตัดสินใจยากเลยนะเห็นไหมบอกแล้วมันขึ้นอยู่กับในเรื่องของการใช้งานนะถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้แวะมาเลยที่โตโต้คาร์ครับในตัวนี้นะครับโดยเฉพาะ Camry 2.5 นะครับมีครบนะฮะโดยเฉพาะเป็นตัวของ Minor Change มีตั้งแต่รุ่นสปอร์ตนะครับรุ่นตัวของ 2.5 Premium 2.5 HEV Premium และตัวท็อปสุดนะกับ 2.5 HEV Premium Luxury โอ้โหรุ่นนี้แบ่งรุ่นย่อยถึง 4 รุ่นด้วยกันนะครับเยอะมากๆนะชอบทักกันเข้ามาหรืออยากปรึกษาในเรื่องการออกรถชอบสีแบบไหนยังไงก็ลองติดต่อกันเข้ามาได้ครับมีให้ครบทุกรุ่นเลยสุดท้ายแล้วคุณชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างนะครับในตัวนี้ไฮบริดหรือเป็นตัวน้ำมันล้วนทั้ง2อย่างมีให้คุณเลือกที่โตโต้คาร์ครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ปรึกษาในเรื่องการออกรถได้สอบถามในเรื่องของการออกรถได้เช่นกันนะครับคำนวณงวดดาวงวดผ่อนหรืออะไรต่างๆนะครับเรามีทีมงานมืออาชีพไว้รองรับนะครับให้คำปรึกษากับคุณผู้ชมครับเดินทางมาได้เลยครับที่โตโต้คาร์ฝั่งตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้ก่อนถึงเนติบัณฑิตนะเส้นกาญจนานี่เราอยู่ตรงกลางเลยมุ่งหน้าสู่บางแคนะครับแล้วก็ถ้าคุณมาจากบางบัวทองนี่ก็ยิ่งง่ายเลยยังไงพบกันที่โตโต้คาร์ครับวันนี้ลาไปก่อนนะฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับถ้าคุณรัก Camry ยังไงมาที่โตโต้คาร์คุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับ